มาแล้วนะคะ เลขเด็ดจาก 3 สำนักพิมพ์ ในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 ต้องขอบอกว่ามีเลขชนกันทั้ง 3 สำนัก ลุ้นออกรางวัลใหญ่ พร้อมเปรียบเทียบเลขเด็ดเลขรองของแต่ละสำนัก จับคู่รวยเลขเด่นบนเด่นล่าง 2 ตัว 3 ตัวตรงๆ เตรียมเป็นเศรษฐีคนใหม่ ในงวดที่กำลังจะถึงนี้ได้เลย ซึ่งในคลิปนี้เราจะพาไปส่องแนวทางลุ้นโชค กับเลขเด็ดจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เลขเด็ดจากหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ และเลขเด็ดจากหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ 3 สำนักดังที่ได้ปล่อยตารางหวยออกมาให้ชมกันแบบงวดต่องวด ซึ่งในงวดที่แล้ว งวดเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม ทั้ง 3 สำนักได้ให้เลขเด่นชนกัน เลข 2 ตัวคือ 67 ปรากฏว่ารางวัลเลขท้าย 2 ตัวบนได้ออก 67 ถ้าใครซื้อตามน่าจะรวยแน่นอน และในงวดที่กำลังจะถึงนี้ 1 กันยายน 2567 จะมีเลขเด็ดอะไรกันบ้าง พร้อมแล้วไปดูเลขเด็ดของแต่ละสำนักกันได้เลยค่ะ สำหรับแนวทางเลขเด็ดจากทั้ง 3 สำนัก ได้ปรากฏขึ้นในตาราง 9 ช่องที่แตกต่างกันออกไป ดังต่อไปนี้ มาเริ่มกันที่เลขเด็ดจากหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ได้ปรากฏตัวเลขในตาราง คือเลข 1 เลข 8 เลข 5 เลข 2 เลข 9 เลข 3 และเลข 6 เลขเด่นคือเลข 1 และเลข 2 สามารถจับคู่เล่นเลข 2 ตัวตรงๆ ได้ 12 16 15 29 23 และ 26 ชุดเลขเด่น 3 ตัวตรงๆ คือ 612 328 153 และ 896 สำหรับใครที่ชอบแนวทางเลขเด็ดจากหนังสือพิมพ์เดลินิวส์สามารถนำตัวเลขชุดนี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ มาต่อกันที่เลขเด็ดจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ได้ปรากฏตัวเลขในตาราง คือเลข 8 เลข 9 เลข 2 เลข 3 และเลข 7 สามารถจับคู่เล่นเลข 2 ตัวได้ 83 89 97 92 และ 37 ในส่วนของเลขเด่น 3 ตัวตรงๆ คือ 892 และ 837 สำหรับใครที่ชอบแนวทางเลขเด็ดจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ สามารถนำตัวเลขชุดนี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ และสุดท้ายคือเลขเด็ดจากหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ได้ปรากฏตัวเลขในตาราง คือเลข 1 เลข 8 เลข 3 เลข 5 เลข 2 เลข 6 และเลข 9 สามารถจับคู่เล่นเลข 2 ตัวตรงๆ ได้ 85 86 56 35 และ 52 เลขเด่น 3 ตัวตรงๆ คือ 856 และ 352 สำหรับใครที่ชอบแนวทางเลขเด็ดจากหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์สามารถนำตัวเลขชุดนี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาสรุปเลขเด็ดที่แต่ละสำนักออกชนกัน ปรากฏว่าทั้ง 3 สำนักได้ให้เลขเดียวกัน คือเลข 8 เลข 9 เลข 2 และเลข 3 สามารถจับคู่เล่นเลข 2 ตัวได้ 89 82 83 92 93 และ 23 หรือเลข 3 ตัวตรงๆ คือ 892 893 และ 923 สามารถนำตัวเลขชุดนี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ แต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ดวงชะตา โชคลาภ วาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ และนอกจากเลขเด็ดจากทั้ง 3 สำนักแล้ว อีกหนึ่งเลขดังที่เราจะพลาดไม่ได้เลย คือเลขเด็ดจากสำนักแม่นมากขั้นเทพ ในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 ซึ่งเป็นเลขที่น่าลุ้น น่าเสี่ยงโชคในงวดที่กำลังจะถึงนี้เช่นเดียวกัน เปิดแนวทางเลขเด็ดสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 จากสำนักแม่นมากขั้นเทพ ชวนลุ้น 2 ตัวบน 2 ตัวล่างแบบตรงๆ เน้นๆ ต้องขอบอกว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 ซึ่งหลายๆ สำนักก็ได้เริ่มออกมาแนะนำแนวทางหวยในงวดนี้กันตั้งแต่เนิ่นๆ โดยหนึ่งในนั้นก็คือเลขเด็ดจากสำนักแม่นมากขั้นเทพ ที่ได้ฟังแค่ชื่อก็รู้แล้วว่ามาเหนือกว่าทุกสำนักแน่นอน ซึ่งถ้าใครที่เคยตาม จะรู้เลยว่าสำนักนี้ แม่นสมชื่อจริงๆ ให้หวยตรง แทบทุกงวด และสำหรับในคลิปนี้เราจะพาไปดูเลขเด่น เลขฟันของสำนักแม่นมากขั้นเทพ ซึ่งในงวดนี้ได้จัดเต็ม เลขชุด 2 ตัวมาให้เราได้เสี่ยงโชค ถึง 5 เลขด้วยกัน ดังต่อไปนี้ และสำหรับเลขเด็ดจากสำนักแม่นมากขั้นเทพ ในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 ได้มีการเปิดเผยเลขเด่นออกมา นั่นก็คือเลข 5 ตามมาด้วยเลขชุด 2 ตัวตรงๆ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 5 เลข คือ 50 51 55 56 และ 58 ในส่วนของคนที่อยากกระจายความเสี่ยง อย่าลืมนำเลขชุดนี้ไปซื้อเลขตัวกลับกันด้วยนะคะ โดยเลขที่ได้คือ 05 15 65 และ 85 สามารถนำตัวเลขชุดนี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ แต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ดวงชะตา โชคลาภ วาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ ในส่วนของคนที่ไม่เคยถูกหวย ไม่ค่อยมีโชคมีลาภ ลองทำการสวดมนต์เพื่อเป็นการเพิ่มสิริมงคล เพิ่มโชคเพิ่มลาภให้กับตัวเอง ตามบทสวดต่อไปนี้ได้เลย คาถาถูกหวยหลวงปู่สวง คาถาขอนิมิต สวดก่อนนอน สวดก่อนวันหวยออก หรือใช้สวดก่อนซื้อหวยตามเวลาที่สะดวก ตั้งนะโมสามจบ สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมามะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะ มนุสสานัง อุอะคะหะ นิมิตตัง ขอให้สวดภาวนา 108 จบได้ยิ่งดี ขอให้สมหวังทุกประการ รวยโชครวยลาภ ถูกหวยตลอดทุกคนนะคะ ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค ดวงชะตาโชคลาภวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ